สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแข่งกับทีม Cerberus กันนะครับ ใน War mode Best of สามใครถึงสองก่อนชนะครับ ไปลุยกันเลยครับ
ฮัลโหล
Fuck you fuck you
Fuck you
Má u bê. Trời ơi đủ chưa bật tiếng game.
Đủ ba súng nhanh vậy.
ก็มาลงช้าไอ้เหี้ยตกรู้เฮ้ยโอ้โหกูแตกไอ้เหี้ยมาลงหลังกูสัส
ราคาราคา
u bê đâu rồi?
Đó, quỳ bắn cửa đó không đó.
Nó nhảy qua mấy con xoài thằng trong khoai một.
ว้ายหลังคายิงน้อง
พี่โบพี่โดดซัดราคามาสองวัน
มามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มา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 
เอาหลัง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 ครับ
ไหนเดี๋ยวนี่อ่ะ
เออ
เดี๋ยวมีข้างบน
อะไรละ
ไปเก็บปืน
นอนอยู่นอนอยู่
เออเก็บเลยคนละสิบนัด ละสิบนัด
บอลมายิงกูบอลลอยแล้ว
ถึงแล้ว
ราคามาสี่พี่
ตายพี่
โอ้
ลงหมดแล้วพี่ไฟราคามาสี่เลย
เห็นแล้ว
แสดง
มันลงมาแล้ว
เออ
ลงมาแล้วมันจะไปเทปจะไปเทปจะไปเทป
พี่โบมันถอดแล้ว
มี
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
มันมอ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 
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นว่ะเหี้ยไฟหลังมึง
ตาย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 เฮ้ย
ราคาผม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 
เออ
Chơi quá nhảy sau lưng mình á.
โอ้ยมีมุมอ่ะ
Chơi chơi.
เฮ้ยร้อนอยู่เฮ้ยไฟหลัง
ไปเจอไปเจอไปเจอ
ตาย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 
Nó đứng đầu anh em kìa. Đi mẹ.
มามามาสิมา
ในบ้านในบ้าน
มาสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสี่เลยวิ่งยัดมาสี่ให้เรา
โอ้ยเหี้ย
มาห้ามาห้าสุด
Cái hội súng ở đạn đấy.
ตายตายดึกตายดึกตายดึกตายเหลือตายแล้วเหลือตายแล้วเฮ้ยไม่พี่
เฮ้ยใครลงกูอ่ะใครก็อยู่บนหัวกู
ตาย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 
สามเลยสามเอ้ยสี่เลยโอ้
เฮ้ยอีไม่โดน
เฮ้ยมันลงราคาใครวะ
มาคนหนึ่งราคาราคาผมเจ็บนะราคาผมตัวนึงเจ็บมากอ่ะเดี๋ยวมามา
สวยโบ
ว่าใครอยู่หัวเออเออ
อยู่อยู่
Rất mẹ dưới à. Các có bốn vậy cho con to to xíu ơi.
คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
Đi con mà.
Đúng đầu đúng vậy. Đâu có kho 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 em cho mấy con này, cho bầu nè.
โอ้ยไอ้เหี้ยลงให้แม่งยิงฟรีสัตว์กูได้ทนายกับกูสเก
ราคาราคา
เออกูกูลังลง
ไปอยู่ไกลกันพี่เป็นไรอ่ะ
เออ
มันนอนมันนอนมัน
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ผมไปขึ้นหลังคาเลยหลังคาหลังคาผม
ก้อนตายก้อนตาย
มาไหนมาไหน
หลังคาหลังคามาสี่เฮ้ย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 เดี๋ยวมาสี่เลยปู
ไหนมาร์คซี่ไหนวะ
มาสี่มาสี่เห็นปะตรงบ้านเล็กๆอะบ้านโง่ๆเห็นปะ
กูไม่
มามาเดี๋ยวบอลโดนเดี๋ยวบอลโดนใส่บอลโดน
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ตายตายตายหายตายตาย
อยู่กู
Đi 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 kho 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 kho.
Xuống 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 em ơi.
Nằm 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 rồi.
ความเจ็บความเจ็บ
ได้เฮียโดนกูอย่างเงี้ยไอ้สไนเนี่ย
กูมันยิงกูไฟ
ผม
รออยู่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 เออ
พี่ไฟไปหัวพี่พี่ไฟ
นี่ไงเฮียโดนมา
สวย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 ทีมใหม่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 
นี่ไงวิ่งมาหัวแตก
ไอ้ได้กี่รั้ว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 
ตัวเลยเจ้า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 พักสามพักสาม
ไอ้ได้ไอ้ได้กี่รั้วได้ไอ้ได้กี่รั้วได้
ไอ้ท็อปใต้เตะบอลใต้ตีมตัวนะใต้ใต้ตีใต้ตีมึงไฮแมท
รั้วใกล้มีตัวหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่
นี่ไง
กูตาย
ไม่ต้องไหนยิงอ่ะ
โดนตรงรั้วรั้วเลยพี่ตรง
อ๋อเห็นอะไรไอ้เจ้าขาวไหม
ใช่ใช่
ขาวขาว
หลังนี้นะมาหนึ่งอ่ะ
เออเห็นแล้ว
Dạ dạ dạ. Mấy cho một có nhà anh em.
Cây địt.
Mất con tao một hàng thôi. Dưới đi. Cả.
Mấy con này mấy ơi, mấy con này mấy ơi.
À, có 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 cho mấy một con cho mấy một.
Hay mấy mấy. Hay mấy ơi. Sau lưng sau lưng mấy mấy chấm chấm chấm. Này chạy vô anh kìa. โอ้โหไอ้เหี้ย
Ừ.
นี่โดนไม่เต็มไอ้สัส
Rồi bắn cho mẹ.
ทนาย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 มาสองนะระวังนะบ้านบ้านข้างนอก
เออ
สวยพี่ผม
อย่าไปไผ่อย่าไปไผ่ชมมีเช็ดก่อนthằng nhá.
Mày mày mày.
Ôi, đừng có mẹ.
สองตัวเออเออมาหนึ่งเสื้อส้มตัวเดียวบอลตัวเดียว
มามามา
ตายตายตาย
เออ
สวยพี่สวยสวยสวย
ปาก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 เห็นแล้ว
จุกอยู่กระจุกกระจุกกระจุก
ปากเจ็บปากเจ็บปากเจ็บ
เฮ้ยโดนใส่หัวเราเปล่า
ปางอยู่ปางอยู่ปากกูเฮ้ยมันโดดมาเต็มเลยนะมาช่วยหน่อยดิฝั่งพี่บัว
เฮ้ยบอลลูกบอลบอลลูกบอลอ้า
เออตัวไอ้ตรงกูตรงกูมาตรงกูมามาอยู่ติดกับกูเลยสองตัว
ปัญญาหนึ่ง
ไอ้ก้อนไก่ดึก
เรียกความยาวไม่เสร็จ
ต้นไม้ต้นไม้
ตาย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 แก
ต้นนึง
ตาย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 
เออดี
ไอ้เหี้ยปั๊มยาไม่เสร็จเลย
โดดปะวะบอลเอ้ยพี่วุฒิโดนเราพี่สองห้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยโดนใส่เราตัวนึง
สวย
ปุ๊บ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 
À, chạy chạy.
Bốn qua bốn qua bốn qua.
ตายมีตัวนึง
มีมี
ตาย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 
โอ้ยเย็นลูกบอลไม่โดนเยอะไม่สองไม่โดนเจ็บอยู่
ตายตาย
เออ
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านมึงโง่เจอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดดใช่ป่ะ
เฮียมันโดนเฮียก็อยู่บ้านเลยเลย
เฮ้ยเหี้ยยิงผ่านร่อง
ตาย
ดิไม่
เขาอยู่ตัวหนึ่งแล้วเราอยู่หลังคาเลย
โม่มีตัวนึง
เรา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 
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ให้แมทให้แมท
ตาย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 
เฮ้ยไปไปสองตัวไปสองตัวล้ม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 
เออวิ่งหนวกกัน
มาบ้านเลยเดี๋ยว
ยังไม่เสร็จเลยพ่อจะโดนใส่กู
สามตัวสามตัว
สามตัวสามตัวสามตัว
ในป่าในป่าตัวนึงในป่าตัวนึง
Xuống tiếp kìa đông lắm nha.
โอ้ยเฮียเยอะเกินยาวยังมาไม่เสร็จเลย
chỗ này nè có hàng chấm này có hàng chấm có hàng giữa đường em
Để tao để tao
để chơi giữa đường à tao xuống tới
หลังไอ้ท็อปหลังไอ้ท็อปท็อปหลังมือท็อปสองตัว
สองตัวเลยเฮีย
โดนใส่เราสองตัว
บ้านนี้แหละเฮีย
หลังหลังมาหลัง
พี่อะไรละ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
นอนอยู่นอนอยู่
มันมีในป่าด้วยตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเอาได้ป่าให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ป่าให้เดี๋ยว
มาสองมาสองกูมาสองกู
เดี๋ยวได้ป่าให้รอบนึงลงลงล่มอยู่เจ็บไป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 สวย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 มาแล้ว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 
ต้องไกลตาย
สวย
ลงมาอีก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 มันหัวกู
ตาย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 
ตายตาย
ไม่มีไม่มี
สวย
อีกปะ
หมดแล้ว
ตรงนี้แหละ
มาแล้วมาแล้วมาหัวเรามาหัวเรา
ไอ้โดนโดนในป่าในป่า
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาให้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 
ป่าลงแล้ว
ไอ้ยาเรื่องอย่างตุ้ยวะ
หลังคาตัวนึง
เดี๋ยวก็ดาวผมก็ดาวผมก็ดาวก็ดาวมาสี่เนี่ย
ลูกสองมั้ง
Ây da cái lồn vẫn vòng rồi.
ไอ้ป่าตายแล้วหมอไอ้ที่หมอ
เดี๋ยวมาสี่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 
โม่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตายตายตาย
หนึ่งเพื่อนกูไม่มีกระสุนเฮ้ยพี่บอลในป่า
ราคากูมี
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยหลังคาไอ้เหี้ยโดนโดนกดโดนกด
หลังคาระเบิดฝั่งผมแล้วอีกฝั่งนึงแล้ว
เจ็บคู่เลยเฮีย
หลังคาเจ็บมากนะหลังคา
ตายตายมันพี่ปู่ตายแล้ว
ลองกูลองกู
หลังคาหลังคาบ้านหนึ่งเจ็บมากนะ
ตาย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 
Ôi tẹt
เฮียมโดดราคากู
ไฟ
Một máu một máu vậy.
ไอ้พี่โม่โดนใส่ไอ้โม่บนหัวมึงบนหัวมึง
Vô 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 vô. Con mèo té xuống một máu.
โอ้โหเจ็บไอ้แม็กไอ้แม็กอยู่หลังคา
ไปนู่นแล้วเฮีย
เออเห็นแล้ว
อีกตัวนึงศพพี่โป้
ให้แม่ตายให้แม่ตายให้แม่ตาย
Chó là đồ này cái gì lẹ móc không mà, chứ bự quá.
ตายตัวนึง
มาตัวหนึ่ง
เจ็บสวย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 
สวย
ครับผมหลังคามาสี่หลังคามาสี่หลังคามาสี่
มาสองมาสอง
เออ
บนหัวมึงเลย
ไอ้โม่ล่ะ
Cái lồn má té.
ไม่ยิงไม่ตายโอ้ยชิบหายแล้ว
นอกบ้านนอกบ้าน
ตายตายตาย
Mèo gì mình tướng à.
โดดลงมา
โอ้ยเอ้ยหลังกูตัวนึง
มาสี่ตายแล้ว
Lùn quá, lùn hai đôn.
ไอ้ก้อนนึง
โดนเด็กบี้ในป่าเลย
ป่าตัว
Này này, có bọn có mấy thằng đang bay cạnh tao là cạnh tao là hai thằng à.
Đây, đào xuống trước rồi.
Hai cạnh Hải luôn.
นี่นี่นี่
สวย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 
มันหาล้มกูอยู่เว้ย
สวยหลังล่าง
มันหลัดล้มกู
สวย
บ้าหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยในป่าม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 า
หลังหลังหินนะพี่บอยสวยสวยสวย
Chết rồi, lơi lơi cái
Chó này nó bắn cái gì trời.
โอ้แต่ว่า
Mẹ Chó gì? Cái lồn má.
เฮ้ยนักกูต้อง
เฮ้ยข้างหลัง
นี่ไง
เฮ้ยเป็นพกอ่ะไหนอ่ะ
Một viên một viên cần mẹ nè Đạt.
Ừ, luôn. Cái đầu Hải một Hải ơi.
เฮ้ยมันฉีกขวาตัวว่ะไอ้เชี่ยเป็นตัวฉีก
Con nào vậy?
Sao? Đây đây đây.
Mày tới mày cái đạn nó mày mày kìa.
Đủ má đông quá luôn.
มีอีกตัวหนึ่ง
Cu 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 cu.
Viên này coi, viên coi.
Cu cu cu.
Thằng trên dùng một máu, thằng trên dùng một máu. Một viên chứ nhầm.
Cái cái cái.
Đi mẹ cái bên ạ.
Chơi chơi Hải ơi.
ลุยลุยลุยช้าช้ามาหนึ่งเลยเห็นปะ
มาหนึ่ง
นี่เออ
แล้วมาแล้วมาแล้วมาสามมาหนึ่งเห็นปะเอามาหนึ่งก่อนนะมาหนึ่งก่อนนะมาหนึ่งก่อนนะ
Ôi chơi em chơi em mày ơi.
Em được không?
โอ้ยมีคนคายิงกระบาลกูไอ้เหี้ยอยู่ตรงตรงเนินเลยตรงเนินเลยเออเดินล้างแล้วเออ
เดินช้าเดินช้าเดินช้า
Đây đây đây.
Hai thằng hai thằng mày ơi, đợi tí đợi tí.
Đầu nó đầu nó đầu nó.
Nó cầm lục kìa, nó cầm lục kìa.
ตรงเนินเหรอพี่
Đấm mày đấm nhau đấm nhau kìa. Đấm mày chết mày. Mày
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
เฮ้ยเดินไปนั่ง
เฮ้ยยิงไม่โดน
ไอ้พ่อ
สวยสวยสวยแล้วสองตัวแล้วสองตัวแล้วสองตัว
สวยสวยสวย
Là bay là bay là bay là bay
Nó bên này vậy em.
ไปลงลงเลย
แล้ว
ลุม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 
Ủa bắn luôn à?
Kìa.
Lục đấy. Ủa.
เออ
สวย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 
Kìa kìa kìa, bên trái bên trái trái chùm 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 đâu anh em ơi.
Còn bóng tường bóng tường bóng tường.
Ngoài này ngoài này nó. Giữa đường giữa đường.
Má lùn luôn
Lùn kia lùn kia.
Áo một viên một viên.
Một viên rồi.
ไอ้เหี้ยมันแค่จูบกูอยู่แล้วเออไอ้โม่เอ้าเอ้าเอ้า
สวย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 
โว้
เฮ้ยไม่ฉีกไม่ฉีก
เจ็บเจ็บเจ็บ
เออมาสองมาสองมาสองนึง
มาสายมาสองตาย
มาสี่มีนะตัวหนึ่งอ่ะ
เอาวิ่งเอาวิ่ง
เฮ้ยโดนโดนตัวแล้วโดนตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้วไอ้ดึกมี่ดึกมี่ดึกดึกดึก
เฮ้ยขอตัวนึงนะขอตัวนึงขอตัวนึงขอตัวนึง
เออสน
ไหนบ้านอยู่ไหนบ้าน
เอามาแล้วตายตาย
ไอ้ดึกกลางเออดึกดึกตายแล้วดึกตาย
นี่ไงนะ
สวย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 
Cục đá cục đá cục đá cục đá anh em ơi, đông quá. Phải đạt. Chúng mà chúng mà một viên chúng mà một viên rồi. Cú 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 cú. Trời ơi.
จับพี่
ต้องเห็นกูเห็นกู
เอาให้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 
ไม่หลับกู
บ้านบ้านหลังหลังมีหลังมี
โม่ยมึงโม่ยมึงมึง
เฮ้ยกูโดนลุง
โอ้ยเล่น
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยโอ้โหเนี่ยเล่นพกเหรอไม่ต้องยิงแล้วมั้งสไน
มาผมมาผม
เออล็อกล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
โอ้ย
เดินมันออกขวาไอ้ไฟ
อยู่ข้างอยู่ข้างล่างมา
ยัดเลยไปยัดลุย
มาห้าตัวนะ
Ủa. Mẹ tay luôn.
เลยมา
ต้นไม้เตี้ย
เลยยัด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 เลยยัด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 เลย
เออ
พี่มาครับเจ็บ
เฮ้ยยิงไม่โดนดิอ่ะตะกบ
ในบอลในบอลอุ้ยเชี่ยในบอลเจ็บขวา
อุ้ยเชี่ยเข้าหัวเลย
เกิดไวเกิดไวยัดให้เลยมันเลยมาสองอ่ะ
มามาสองใช่ปะ
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยมาสองอ่ะ
ยัดยัดยัด
เจ็บเจ็บเจ็บโดนแม่นึงแล้วโดนแม่นึงแล้ว
นอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่สวยเอ้ยหลังลงหลังลงบ้าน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 มันจะบ้าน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 
สี่ตัว
เฮ้ย
โอ้ยยังมาตัดล่มอีก
ขอแล้วตัวนึงขอแล้วตัวนึงขอแล้วตัวนึง
เออ
สวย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 
เฮ้ยหลังหลังไอ้ตัวหลังไอ้ตัวหลังตัว
เจ็บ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 
เฮ้ยมันจะควักพกไปยิงกูทำไมวะไม่ควักพก
มาการลงมาแล้ว
เฮ้ยมันลงกระจายเนื้อเนื้อหนาเนื้อสาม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 
เฮ้ยมาดูไอ้เหี้ยเดี๋ยวเลยเฮ้ยลงมาแล้วไอ้เหี้ย
สวย
ไม่อะไรไม่ไม่ได้ทนาย
ลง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 นี่นี่
Tấu luôn tao. Ừ, lia hay. Hay hay hay.
เฮ้ยมันมันมาเสริมเต็มเลย
เออกูนะกูนะกูฝั่งกูโอ้โหเหี้ยเลยเหี้ย
ตายเฮ้ยต้องขับ
สวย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 
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยเหี้ยมันปืนมันแรงจังวะ
กูมาต่อยแม่งเลยเฮียมาดิ
เฮ้ยตัวเดียวชนะแล้วตัวเดียวชนะแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
เออไอ้บอสบอสตัวเดียว
เดียวเหี้ย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ War mode เราชนะไปได้ สองศูนย์ ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
Goodbye
สวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้หลังนั้น
บ๊ายบายเจอกันครับ